ก็สวัสดีนะคะ กับชาวเพจชาว YouTube ของป๋าแสวงนะคะ วันนี้เจ๊เหมียวก็ ตัดทุเรียน อีกแล้วนะคะ วันนี้ตัดกันที่นี่เลยนะคะ นี่เลยวันนี้ก็ลูกค้าที่สั่งจองนะคะ สั่งจองวันนี้วันที่16 เดือน 5 ที่สั่งจองกันแล้วก็ทำตามคำมั่นสัญญานะคะออเดอร์มา 13 ตัน ปิดการขายแล้วนะคะ หมดค่ะ ต้องจองอีกนะคะ ถ้าใครจะจองก็จองวันที่ 24 นะคะ ตัดอีกครั้งก็ 24 นะคะ วันนี้เรา 13 ตันนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดอีก 2 แปลง 13 ตันสั่งจองหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็โชคดีมากเลย มีอาจารย์นะคะ อาจารย์ตั้งแต่สมัยเจ๊เหมียวยังเรียนอยู่นะคะ เรียนอยู่บางบ่อวิทยาคม โรงเรียนบางบ่อวิทยาคมมาจากสมุทรปราการนะคะ อาจารย์วันชัย แล้วก็อาจารย์แจม แล้วก็ อาจารย์กำไลนะคะ แล้วก็อาจารย์ดวงเดือนนะคะ อันนี้นะคะ มากันแบบมาหาลูกศิษย์ที่รักนี่เลย มาชิมทุเรียนกัน ได้ชิมทุเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อร่อยมาก
อร่อยมาก ชิมทุเรียนประจำถิ่นไปแล้วเนาะนกหยิบ เรียกนกหยิบ ใครหยิบก็ได้ ทุเรียนที่นี่ อันนี้ก็มาตัดทุเรียนกัน แล้วก็พอดีเลยมาแบบ คนดวงดีโชคดีก็จะมักมาเจอนี่เลย ได้กินทุเรียนที่กิน อันนี้ก็จองเรียบร้อยหมด ตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะ ทุเรียนบอกเลย ถ้าใครจะจองก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะคะ เพจของป๋าแสวงการเกษตร ถ้าเกิดจะจองต้องจองล่วงหน้านะคะ ทุเรียนเจ๊เหมียวไม่มีสั่งปุ๊บได้ปั๊บไม่ใช่เหมือนเคมีเกษตรนะคะ บอกได้เลยเพราะทุเรียนเราตัดแก่ดีแก่จัดแบบนี้เลย นี่เลย AB แล้วก็ไปทรงแบบนี้เลยภูสวยๆเต็มๆบีมเสียบีมเสียบีมเสียบีมบิดทุเรียนให้ดูหนึ่งลูกสิจ๊ะนี่เลย ลูกไหนก็ได้จะบิดโอ้โห เป็นไงเป็นไง ทุเรียนเราแบบสวยเหมือนเจ้าของนี่เลยคึกคักมากบรรยากาศหลังร้านนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศหลังร้านนะคะ ทุเรียนเรานะคะ แล้วก็มีลูกค้ามาจากประมยกุ้งมาจากไหนนะ กรุงเทพวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นั่งมารอลูกค้ารอบสองนะคะ บอกการันตีเรื่องทุเรียนเอาไปรอบแรกเป็นไงบ้างคะคุณกุ้ง ทุเรียนรอบแรกเป็นไงบ้างคะอันนี้ สุดยอดเลยเนาะเลยกลับมาเอาต่อนะคะ นี่เลยค่ะ มารอตั้งแต่9 โมงเช้าอ่ะคิดดูที่ความอร่อยไม่ปานีใครจนบ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสามทุเรียนเพิ่งมาจากสวน สดๆจากสวนเลยนะคะ แล้วโอ้โหทุเรียนแล้วแบบแก่ดีมากบอกเลยบอกได้เลยสุดยอด สุดยอดจริงๆของทุเรียนของเจ๊เหมียวนะคะ และรับประกันทุกลูก บอกเลยเจ๊เหมียวรับประกันทุกลูกใครที่ซื้อทุเรียนเจ๊เหมียวไปแล้วผิดหวังนะคะ ทักเข้ามาได้เลยจ้า อันนี้เลยโอ้โหภูเต็มเต็มแบบ5ภูเต็มป้ามุ้ยมาถือดิโอ้โหลูก หาได้ที่ไหนไหมเนี่ยทุเรียนที่อร่อยขนาดเนี้ยดูดิดูทรงดูทรง สุดยอดอ่ะ เก็บทรงไม่อยู่เลยอ่ะเขาเรียกว่าไงนะ โอ้โห สวยมากทุเรียนสุดยอดจริงๆนะคะ นี่ค่ะ อาจารย์ก็มาเที่ยวบอกโอ้เจ๊เหมียว คึกคืนมาก นี่นะคะป้ามุ้ยป้ามุ้ยป้ามุ้ยไลฟ์ต่อให้หน่อยโทรศัพท์เข้า
แป๊บเอาใต้มาใกล้ๆเขาเอา
นี่นะคะพูดเลยอันนี้อาจารย์
20 กิโลอ่ะ
เจ๊มุ
ต้องเอาใส่ให้ได้23
้ยจะไลฟ์เป็นตรงไหนอ่ะ
เราแหวงเลย
เอามาใส่ให้ได้20เดี๋ยวไปหยิบเอง
ครับสวัสดีกับชาวเพจและ YouTube ครับวันนี้ก็อีวันนะครับเรามาก็ตัดทุเรียนเหมือนเดิมวันนี้ก็มีอาจารย์นะครับมาเยี่ยมนะครับนะก็มา บางบ่อกันนะครับอาจารย์เจ๊เหมียวเขานะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมลูกศิษย์ถึงบ้านเลยต้องขอบคุณนะครับนะ ฮะแล้วก็ ดูความประสบสำเร็จ
ของลูกศิษย์
ลูกศิษย์เนาะนะครับ ดูความร่ำรวยของลูกศิษย์อ่ะพูดง่ายนะครับเอาวันนี้เราก็ตัดตามออเดอร์นะครับ ทุเรียนสวยๆครับวันนี้เราก็จะมีพวงมณีด้วยนะครับพวงมณีเนื้อหนึ่งนะครับแล้วก็ หมอนทองอันนี้วันนี้เราก็จะมาแยก สี่เบอร์ให้เลยนะครับ เบอร์สวยนะครับอันนี้สวยจริงครับ วันนี้เราจะทำอย่างสวยนะครับแล้วก็อีกเบอร์เนี่ยเราก็จะเป็น ตกไซส์สวยครับอันนี้ฮะอันนี้ตกไซส์สวย
ยังไม่ดู
อันนี้ตกไซส์สวยให้นะครับ
โอ้โหตอนนี้ขนาดตกไซส์ที่ร้านนะเนี่ย
ใช่ตกไซส์สวยฮะ
ตอนนี้ตกไซส์สวยโอ้โหตกไซส์ของเรา
อันนี้ตกไซส์คนกินเลยครับนะฮะ
นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยฟ้า
แล้วก็จะมี ตกไซส์เบอร์จิ๋วเนี่ยฮะอันนี้ก็จะน้อยหน่อยครับ
3 2
อันนี้ก็จะคัดเอาเป็นรุ่นนี้ให้เลยครับนะฮะ อันนี้ก็จะน้อยฮะเพราะถ้าทุเรียนแต่งเนี่ยรุ่นนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็ป่านี้ก็ยังเหลืออีกประมาณ10 ตันนะครับ ฮะของก็ยังเยอะอยู่นะครับ ฮะเดี๋ยววันนี้เราก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง ตัดทุเรียนนะครับผมก็อาจจะห่างเรื่องการทำคลิปนิดนะครับนะ ก็กำลังจะไล่ตัดเรื่อยๆครับตอนนี้ของยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ ก็ขยับขยับไป ยังไม่ถึง100 ตันเลยนะครับ ส่วนที่ ข้างบ้านวันนี้ผมก็จะพามาดูหน่อยก็ได้ครับ วันนี้ก็สวยงามครับวันนี้เราก็พ่นยาฆ่าหญ้านะครับ นะ โฟซีเนตบวก power พัดนะครับนะฮะอันนี้ตายดีมากฮะผมก็อยากจะบอกเกษตรกรว่าเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าทุเรียนจะตายนะครับ อันนี้นะฮะ ฉีดแค่วันครึ่งฮะนี่อันนี้ก็ตายสนิทดีมากฮะอันนี้ก็ฉีดข้างบ้านฮะเราก็จะมีกระท่อมให้เห็นด้วยนะครับนี่ฮะ ใบก็ไม่เสียนะครับ ต้นไม้ก็ไม่ตายนะครับ อันนี้มีลูกเลยนะครับเราก็ยังฉีดได้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ นะครับก็ฝากเรื่องยาฆ่าหญ้านะครับของเราดีมากครับ ฉีดเนี่ยหญ้าข้อแข็งหญ้าข้อเลื้อยอะไรเนี่ยฮะ เนี่ยพวกยาพวกนี้จริงๆมันไม่ค่อยตายนะครับตายยากฮะ ใช้ power พัดบวกกับ กลูโฟซิเนตนะครับ เซตของเราเนี่ยนะครับตายไม่เหลือนะครับชุดหนึ่งแค่1,000 กว่าบาทเองนะครับ ฮะ อันนี้ก็ตัดไปแล้วฮะก็ เราก็จะเริ่มฟื้นต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มทำใบฮะเนี่ยดูแตกใบฮะใบก็จะเริ่มเขียวนะฮะ ทำตามวิธีของเราฮะที่เคยบอกกันนะครับ ใบดีครับ ยาฆ่าหญ้าตายดีมากครับ อันนี้ก็ข้างบ้านก็หมดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ตัดก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามฟื้นต้นอันนี้ก็ฝังซอมบี้ไปแล้วฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มฉีดชุดเร่งรากกระชากใบไปเรื่อยๆฮะทำใบ ใส่สูตรเสมอเข้าไปถ้ามีขี้ไก่ก็ใส่ขี้ไก่ไปด้วยฮะมันจะเร็วนะครับ แล้วก็ฝากเกษตรกร YouTube ของป๋าแสวงการเกษตรนะครับ ฉีดชุดเร่งรากกระชากใบนะครับใบจะเขียวดำเข้มตลอดนะครับเนี่ย ดูใบฮะดำปึ๊ดเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งนะฮะบางต้นที่แต่งแล้วก็จะแต่งแบบนี้นะครับ ดูนะฮะเราก็จะแต่งเราไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็งานแน่นนะแล้วก็แต่งช้าหน่อยครับเนี่ย เราก็จะแต่งโล่งๆเงี้ยฮะนี่ทุเรียนปีเดียวนะครับเนี่ย พูดแล้วก็จะตกใจนะครับ ไวครับ อันนี้ผมก็จะแต่งผมไปเรื่อยนะครับ เนี่ยเราก็แต่งของเราไปเรื่อยนะครับ ฮะก็ท่านที่ตัดลูกแล้วหรือตัดยังไม่หมดเหลือลูกมั่งนิดๆหน่อยๆฝังได้เลยครับไม่ต้องรอ นะครับฝังซอมบี้เข้าไปนะครับ ฮะเนี่ยแต่งต้นแค่นี้ก็แต่งได้แล้วนะครับนะฮะเนี่ยฮะ วันนี้เราก็ไหนๆก็ทำคลิปแล้วฮะพอดี ทำแล้วก็ผมก็อยากจะฉายให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ฉีดยาลายาหนอนยาเพี้ยครบเซตอย่างเงี้ยฮะใบก็จะแตกตลอดนะฮะ ตอนนี้ก็ใบหนึ่งจะเริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้อันไหนยังไม่แก่แล้วก็ฉีดได้ครับไม่เป็นไรชุดจังแรกกระชากใบก็ฉีดได้นะฮะไม่มีปัญหา มันเป็นแม่ปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ ทำใบด้วยแล้วก็ทำต้นด้วยนะครับ พร้อมกับที่จะเอาลูกด้วยไม่เป็นไรนะครับ ก็ฝากเกษตรกรทั่วประเทศนะฮะก็ ใช้ผลิตภัณฑ์เราแน่นอนไม่ต้องกลัวฮะทำสารแล้วตายดูนะครับไม่มีตาย อันนี้ก็ตัดลูกไปแล้วเขียวปึ๊ดเลยฮะใบนะครับหลังบ้านนี่นะครับ ก็เห็นกันอยู่ตลอดนะฮะก็ ครับ ฝากเกษตรกรทั้งประเทศนะฮะมีอะไรก็ เข้ามาที่ร้านนะฮะ เข้ามา ตามหน้าเพจหรือ ไลน์แอดตัวแอดตัว S 0944651997 หรือเพจป๋าแสวงการเกษตรนะครับหรือโทรมาที่ 039600395 ครับสวัสดีครับวันนี้ก็คงทำคลิปแต่แค่นี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ